อาทิตย์นี่พี่ท้อแน่ๆครับพี่ก็เหนื่อยที่จะเฝ้าจอรอลุ้นแล้วนะครับพี่ก็เลยทำการปิดจอไปเลยครับแล้วก็ไปนั่งดูหนังแทนนะครับดูซิว่ามันจะออกยังไงก็ช่างมันครับเดี๋ยวค่อยมาดูทีหลังและหลังจากที่พี่ดูหนังจบนะครับพี่ก็เข้ามาเช็คสักหน่อยดูซิว่าได้อะไรบ้างและพี่ก็พบว่าอ่ะผลประกอบการในวันนี้ดูซิว่าเราได้อะไรบ้างเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยทำไม quest นี้เสร็จแล้วอ่ะดูดิเหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเฮ้ยยังไงเนี่ยเฮ้ยดูดิเฮ้ยพี่ได้ Kraken โอ้พระเจ้าเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยได้แล้วครับจังหวะนี้เสร็จเรียบร้อย Kraken ดูสิตัวใหญ่ไหมโอ้พระเจ้าพระเจ้าน้ำหนักสามแสนเนอะโอ้โหครับแมปโอ้โหจากที่พยายามมาสามวันครับวันนี้วันที่สามเต็มได้มาแล้วเฮ้ยนี่ครับได้มาแล้ว Ghostfinn Rod โอ้โหโคตรเท่เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหรอเท่รอเท่รอเท่สุดยอดสุดยอดอือหือโอ้โหภารกิจของเราในวันนี้เสร็จแล้วเว้ย และก็นั่นแหละครับในที่สุดพี่ก็ตกได้ Kraken จนสามารถเอาเบ็ด Ghostfinn Rod มาได้นั่นเองนะครับโอ้โหยิ้มออกนะครับผมจากที่หน้าบึ้งมานานวันนี้ไม่รอช้าครับพี่ก็รีบขี่เรือกลับเกาะกลางเลยครับจังหวะนี้แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่ดูมาจนถึงตรงนี้กับการผจญภัยครั้งนี้ครับพี่ใช้เวลาทั้งหมดสามวันในการตกปลาเต็มๆซึ่งพี่ก็ถ่ายไปตัดไปนะครับเหนื่อยมากเลยคลิปนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับหรือสนุกกับการผจญภัยในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะครับและอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้พี่ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเราจะมาดูกันนะครับว่า Ghostfinn Rod เนี่ยมันดียังไงทำไมเราถึงต้องเอามันมาให้ได้ซึ่งแน่นอนครับภารกิจหน้าสนุกเหมือนเดิมแน่นอนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายนี่ครับถ้าเราลองถือบนเกาะนี้จะพบว่า <laughs> นี่ดูดิมันใหญ่แบบเกือบเท่าเกาะแล้วนะครับเนี่ยหรือมันใหญ่กว่าเกาะหรือเปล่ามันเบิ่มเกินไปไหมพระเจ้า